สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการมันตสยามครับ
ค่ะ
วันนี้เราก็กลับมาพบกับรายการมันตสยามอีกครั้งหนึ่งทั้งทาง ไลฟ์สดแล้วก็การอัดเทปใน YouTube
ครับ
สมาชิกที่ดูทาง YouTube เนี่ยถ้าเป็นไปได้ครั้งหน้าเนี่ยให้มาติดตามทางไลฟ์สดด้วยเพราะ
อืม
ใช่แล้ว
ว่า คุณอาจจะมีคำถาม ที่คุณต้องการรู้หรือค้างคาใจอะไรเงี้ยคุณก็ มาดูในไลฟ์สดคุณจะได้ถามได้ในขณะที่เราพูดแล้วก็ ถ้าใครไม่มีเวลาในการมาดูไลฟ์สดเนี่ยก็ฝากคำถามไว้ในกระทู้
อืม
ที่ไลฟ์สด ต่อมาได้
ค่ะ
เพราะว่ายังไงก็ยังมีทีมงานไปอ่านแล้วก็จดมาเป็นคำถาม อย่างวันนี้ก็ต้นชั่วโมง การอัดรายการวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการ ตอบคำถามของที่มีคนมาถามในไลฟ์สดก่อน เพราะว่าเป็นปัญหาที่หลายๆคนเนี่ย เจออยู่แล้วก็มีข้อกังขาว่าสรุปแล้วยังไงแน่แต่ก่อนอื่นใดทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยตอนนี้ ทางเราเนี่ยได้มีการเพิ่ม ช่องทางในการติดต่อให้กับสมาชิกก็คือเพิ่มช่องทางในการให้สมาชิกติดตาม เป็นคลิปสั้นๆ
ค่ะ
อืม
ที่ได้ความรู้เช่นสำคัญไหมฮวงจุ้ยสำคัญหรือเปล่าอะไรประมาณนี้อย่างล่าสุดนี้ก็
อืม
ว่าในเรื่องหัวนอน ว่าได้เรื่องหัวนอนไปกับในเชิงวิชาฮวงจุ้ย แต่ถ้าเป็นสมาชิกรายการมาตัดสยามเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหา เพราะว่าสมาชิกในรายการมาตัดสยามก็จะรู้แล้วว่าทุกคนเนี่ย สามารถสอบถามในเรื่องที่สงสัยในเรื่องวิชาฮวงจุ้ยได้ แต่คนที่เพิ่งได้เข้ามาใหม่ๆหรือคนที่เพิ่งติดตามเนี่ย ก็อาจจะงงๆอยู่เอ๊ะแล้วมันจะใช้ได้จริงอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็ ให้คุณติดตามดูไปเรื่อยๆคุณอย่าเชื่ออะไรเพียงแค่คุณฟัง
อืม
ให้คุณทดสอบกับตัวคุณเองดีกว่า
ค่ะ
อย่างล่าสุดนี้ก็มีสมาชิก ที่แวะเวียนเข้ามาใหม่ๆเนี่ยที่อยู่ต่างจังหวัด ก็เขาเข้ามาด้วยความอารมณ์ร้อน กับเพจหลายๆเพจแล้วก็เช่าวัตถุมงคลไปเป็นจำนวนมากในความคิดเขานะว่าเขาเข้าเช่าเป็นจำนวนมาก รายการมาตัดสยามเนี่ยอยากจะบอกให้รู้ทางไลฟ์สดแล้วก็ในทางช่อง YouTube ไว้เลยว่า เราว่านะรายการเราเนี่ยเป็นรายการเดียวในประเทศไทยแล้ว ที่ออกวัตถุมงคลแล้วก็การันตีความเห็นผล ถึงขั้นว่าถ้าคุณทำตามเราเนี่ยและคุณยังไม่เห็นผลนี่นะ วัตถุมงคลในรายการเราเนี่ยขายได้
ค่ะ
ก็คือคุณมีช่องทางในการขายได้หลายรูปแบบอย่างปัจจุบันเนี่ย เราได้กลับมาเปิดเพจวัตถุมงคลอาจารย์แขกหรือสอนรายการมาตัดสยามอีกครั้งหนึ่งแล้ว เนื่องจากว่าเคลียร์ปัญหาเรื่องการโกงกันจบไปแล้ว2คน แล้วเราก็ได้บอกแล้วว่าถ้ามีการโกงอีกครั้งนี้เราจะปิดแบบถาวรละก็คือเราไม่ อยากให้มันมีปัญหา เราก็เลยให้สมาชิกเนี่ยซื้อขายกันแบบระวังนิดนึงเพราะวัตถุมงคลรายการมาตัดสยามเนี่ย
มีราคา
มาถึงทุกวันเนี่ยมีราคามากขึ้นมีราคามากขึ้นแทบทุกรายการ
ถูกต้อง ค่ะ
มีราคามากขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าวัตถุมงคลเราเนี่ย เราทำมา มีมาตรฐานในการสร้าง ไม่ว่าจะเป็นจำนวนชนิดเนื้อ หรือแม้กระทั่ง กรรมวิธีในการสร้างต่างๆที่สำคัญที่สุดคือเป็นวัตถุมงคลที่ใช้เห็นผล หลายๆคนก็บอกเอ้าในเมื่อใช้เห็นผลแล้วขายทำไม
อืม
ใช่ไหมก็มันอาจจะเป็นคำถามที่หลายๆคนคาใจว่าใช้เห็นผลแล้วจะขายทำไม ก็มีสมาชิกเนี่ยลองถ้าคุณอยู่ในเพจรายการวัตถุมงคลคุณเข้าไปดูเนี่ย คือวัตถุมงคลรายการมาจากสยามเนี่ยนอกจากเราทำให้ กับคนที่สนใจเอาไปบูชาแล้วเนี่ย เรายังถือเป็นทางเลือกในการสะสมในด้านของความชอบ บางคนก็มองในเชิงแบบ พอมาติดตามรายการมาจากสยามก็เห็นว่าอาจารย์แขกนะมีแนวทางที่ ไม่เหมือนคนอื่นความได้เปรียบก็คือเราเป็นทั้งเซียนพระ เราเป็นทั้งอาจารย์ฆราวาสเราเป็นทั้งผู้นำจิตวิญญาณเราเป็นทั้งผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์หลายๆอย่าง
อืม
แล้วก็การสร้างวัตถุมงคลเราเนี่ยมันออกมาในแนววัตถุมงคลที่เป็น เครื่องมือในการสะสม เครื่องมือในการสะสมหรือเป็นวัตถุโบราณที่สามารถสะสมได้มีจำนวนแล้วก็มีการกันเก๊แท้ มีการแยกแท้ปลอมมีโค้ดมีรันเบอร์และอย่างเรียบร้อย และที่สำคัญในงานบางงานมันเป็นงาน handmade ซึ่งทำได้ยาก พร้อมกับกรรมวิธีในการสร้างเนี่ยมันก็รอทั้งฤกษ์ผานาทีฤกษ์ยาม มันก็เลยทำให้สมาชิกส่วนหนึ่ง เล็งเห็นแล้วว่าวัตถุมงคลรายการมาตสยามวันหน้าต่อไปจะแพงมาก เขาก็ได้มีการเช่าวัตถุมงคลเก็บไว้เป็นจำนวนหนึ่ง สิ่งที่เห็นผลณวันนี้เลยเนี่ยเห็นผลแบบชัดเจนณวันนี้เลยก็คือ วัตถุมงคลชุดเนื้อนวะโลหะมหาชนวนทั้งหมด ที่มีราคาขึ้นมาอย่างไม่หยุดเลยตอนนี้
ขึ้น
ขึ้นมาแบบเป็น step แบบมากมาย ที่เห็นชัดๆก็คือขุนช้าง เนื้อนวะโลหะมหาชนวน
ค่ะ
เมื่อตอนออกให้เช่าเนี่ยให้เช่าองค์ละ 2,500 บาท
ใช่
แล้วเราก็บอกแล้วว่า เป็นวัตถุมงคลที่เรานำเสนอมากเพราะตัวเราเองเราก็ยังใช้ติดตัวตลอดเวลา จำนวนการสร้างชัดเจนมีเลขมีโค้ดแล้วก็มีเนื้อหาในการแยกเนี่ยชัดเจน คือเราออกในรายการมาตัดสยามนะมีเฉพาะเนื้อนวะโลหะมหาชนวนเท่านั้น ส่วนเนื้อพิเศษนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราไม่มีออกในรายการมาตัดสยามก็คือเนื้อเจ้าน้ำเงิน
ค่ะ
อืม
กับเนื้อทองสตาโลหะเราไม่มีออกในรายการมาตัดสยาม
อืม
ใช่
พอเนื้อเจ้าน้ำเงินเนี่ยเราเอาไว้ให้สำหรับพวกผู้ใหญ่จริงๆที่เรานับถือ เพราะเวลาเราเอาเนื้อนวะโลหะไปให้เขาเนี่ยคือหลายๆคนก็ยังมีอยู่ มันก็เลยดูเป็นอาจจะเป็นของที่มีเกิดไปอะไรเงี้ยในความคิดของผู้ใหญ่
มีทั่วไป
อืม
เราก็เลยสร้างเนื้อเจ้าน้ำเงินเอาไว้ส่วนหนึ่งไม่เยอะหรอกอยู่ในประมาณหลักร้อยองค์ได้ไม่ถึงด้วย
เจ้าน้ำเงิน
แล้วก็เนื้อทองสตาโลหะอยู่16องค์แค่นั้นเอง แต่ชุดเนื้อเจ้าน้ำเงินกับเนื้อทองสตาโลหะเนี่ยเราไม่มีให้จำหน่ายเราไม่ได้ให้เช่า เราไม่ได้ให้สมาชิกเช่าใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าเราเก็บเอาไว้เป็นการส่วนตัวแล้วก็ถึงให้เช่าเนี่ยก็เป็นราคาที่คุณซื้อกันไม่ได้แน่ เพราะว่ามันเป็นเนื้อที่เราค่อนข้างทำมาในกรณีพิเศษ ก็กลับมาที่คนหลายๆคนรอคอยวันนี้ก็เป็นวัตถุมงคล ที่สมาชิกเนี่ย คนวงในเอาคนวงในมันตะเนี่ยจะรู้เลยว่า
วงใน
เป็นวัตถุมงคลที่ แรกๆเลยแรกๆที่มีความคิดจะทำแรกๆเลยแต่ก็มีปัญหาหรืออุปสรรคมาตลอดระยะเวลาหลายๆปี ที่ไม่ได้สร้างขึ้นมาแต่พอขนาดทำขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ยังมีอุปสรรคอยู่ตลอดเวลาในการที่เราจะพุทธาภิเษกหรือการที่เราจะทำอะไรสักอย่าง
อืม
มันก็มีอุปสรรคเพราะว่า ท่านเป็น เขาเรียกอะไรดีท่านเป็นเทพ นะต้องบอกว่าท่านเป็นเทพแหละท่านเป็นเทพที่ว่าเป็นเทพชั้นสูงชนิดหนึ่งแหละ ระดับหนึ่งเลยที่ ควบคุมผืนป่า ดงพญาไฟสมัยก่อน
อืม
ปัจจุบันนี้เรียกว่าดงพญาเย็นหรือเขาใหญ่
ค่ะ
อืม
เขาใหญ่สมัยก่อนเรียกดงพญาไฟเพราะว่ามันรุนแรงและอันตรายมากคำว่าดงพญาไฟสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
ก็คือโคราชเขาใหญ่นะอุทยานแห่งชาติที่เราเห็นเนี่ย
อ่าใช่ ใช่
สมัยก่อนมันกินพื้นที่เยอะมันกินพื้นที่ปราจีนสระแก้ว
เยอะ สระบุรี
เลยนะตั้งแต่โคราชปราจีนสระแก้วสระบุรี
สระแก้ว
ชัยนาท
อืม
อ่า
สมัยก่อนมันกินหลายพื้นเป็นป่าที่กินพื้นที่หลายพื้นที่มาก
ใหญ่มาก อืม
แล้วก็ มันก็ทำให้ มีความลึกลับซับซ้อน รวมถึงสมัยก่อนเนี่ย วิวัฒนาการในการ วิวัฒนาการในการเป็นอยู่ของชาวบ้านเนี่ยมันก็ยังไม่เจริญ อุปสรรคแรกของการบุกป่าฝ่าดงในการให้มันเป็นเมืองเนี่ย ก็คือไข้ป่า
อ่าใช่
อืม
ก็คือดงพญาไฟเนี่ยหรือดงพญาเย็นหรือโคราชเราเนี่ย ที่เขาใหญ่เนี่ย มันยังเป็นพื้นที่ที่ดิบในสมัยก่อนนะมันเป็นพื้นที่ดิบมาก
ป่าดงดิบ
เป็นป่าดิบ
อืม
เป็นป่าดิบเป็นล้านล้านไร่มันก็มีไข้ป่ามีมาลาเรียมีอะไรเงี้ยคนก็ตายกันมาก
อ่า ใช่
คนเข้าไปไม่เคยมีใครรอด
อืม
จนได้ขึ้นชื่อว่าเป็นดงพญาไฟ
อืม
อืม
ดงพญาไฟนี่ก็คือที่มาของชื่อดงพญาไฟเลยก็คือไข้ป่าคนเข้าไปก็ตายกันเป็นมากแต่พอมาในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยมีการตัดทางในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยมีการตัดทางในทางท่องทางของเขาใหญ่ก็ มีนายช่างต่างชาติ เป็นคนทำการเบิกทางเบิกป่าสำรวจทางเพื่อตัดช่องทางระหว่างปราจีนกับโคราช ผ่านดงพญาไฟ มันก็เลยกลายเป็นชุมชนหลายๆชุมชนในขณะนั้นก็มีการหักลงผงทาง ก็ยังมีการแบบ อะไรเขาเรียก ก็ยังมีการตายอย่างต่อเนื่องแต่ในขณะการตายแบบต่อเนื่องแล้วก็เข้าใจแบบคนรุ่นใหม่นะว่า พอฝรั่งเข้ามาเนี่ยต่างชาติเข้ามาวิวัฒนาการในเรื่องการรักษามันก็มี
อืม
ในเรื่องสาธารณสุขในการป้องกันโรคมันก็ดีขึ้น
ค่ะ
อืม
มันก็เลยทำให้การ ตัดทางเนี่ยสำเร็จแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือมันก็มีการ ชาวบ้านเนี่ยก็มีการโยกย้ายถิ่นฐานเข้าไปทำไร่ผางป่า ยึดครองพื้นที่ป่าดงพญาไฟอยู่อาศัยก็เลยกลายเป็นชุมชนมาถึงณปัจจุบันเนี่ย
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่ สิ่งหนึ่งที่ เป็นขวัญและกำลังใจของคนทำทางในสมัยก่อนที่เป็นคำเล่าขานมาถึงทุกวันเนี่ย ก็คือท่านปลัดจาง ก็คือเจ้าพ่อเขาใหญ่เนี่ยซึ่งเป็นชุมชนโบราณ ในสมัยอดีตก็คือมียศเป็นปลัด ปลัดหรือจ่าปลัดก็เปรียบเสมือนกับเป็นนายบ้าน
ในบ้าน
นายบ้านหรือผู้ใหญ่บ้าน
พ่อบ้าน
ก็ที่คุ้ม เหมือนกับเป็นผู้เป็นใหญ่อ่ะเป็นคนเป็นใหญ่ที่คุมลูกบ้าน
ค่ะ
ในบริเวณดงพญาไฟ ก็พอตามตำนานเนี่ยพอท่านตายลงเนี่ย ท่านก็มีความหวงแหนและรักป่า รักพื้นที่ในบริเวณนี้ท่านก็เลยยังสิงสถิตอยู่ในที่บริเวณนี้เป็นจำนวนมาก จากคำพูดของครูบาอาจารย์ที่เขาชำนาญเรื่องจิตวิญญาณเนี่ย เขาก็ได้พูดกันตรงมาหลายๆคนอันนี้คืออาจารย์แขกไม่ได้มโนนะแต่ว่าเกิดมาจากว่าสมัยก่อนครูบาอาจารย์เราหลายๆคนก็เดินผ่านป่านี่เหมือนกัน
อืม
อืม
เดินผ่านป่าเข้าไป คือที่ใดอันตรายที่นั่นพระธุดงค์ชอบ
ธุดงค์
อ่า
ใช่
ที่ใดอันตราย
ใช่
ฝึกจิต
ที่นั่นพระธุดงค์ชอบเขาก็เลยได้มีการ ติดต่อสื่อสารกับเจ้าพ่อเขาเจ้าพ่อดงพญาไฟ ถึงที่มาที่ไปอะไรเงี้ยก็เลยได้รู้กันว่า จริงๆแล้วก็คือท่านมียศเป็นปลัด เป็นปลัดจ่างในสมัยก่อนแล้วก็ได้ทำการดูแลรักษาพิทักษ์เขาใหญ่ ในยุคของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เนี่ยก็มีการประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติ ในยุคนั้นเนี่ยก็มีอาจารย์ที่มีความรู้ในเชิงจิตวิญญาณเนี่ย ก็มาทำการตั้งศาล
ค่ะ
ก็คือศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ที่เราเห็นณปัจจุบันนี้
อืม
ก็คือมีการตั้งศาลเพื่อเป็นที่กราบสักการะให้กับคนที่ผ่านไปผ่านมา แล้วก็เป็นเหมือนที่รวมพลังงานของจิตวิญญาณ ก็คือวัตถุมงคลเราวันนี้ก็คือเจ้าพ่อเขาใหญ่ โคราชนี่แหละ เจ้าพ่อเขาใหญ่โคราชเนี่ยแหละก็คือเจ้าพ่อเขาใหญ่ ก็เขาเรียกเจ้าพ่อเขาใหญ่เลยท่านปลัดจาง
ใช่
<laughs> ใช่
อะไรนะ
ใช่
ใช่
ก็ต้องเรียกเจ้าพ่อเขาใหญ่แหละกูก็ไม่รู้เจ้าพ่อเขาใหญ่ไหนก็เข้าเขาใหญ่แล้วกัน
ใช่ อืม เดี๋ยวลูกค้าเราสมาชิกจะเข้าใจว่า
จะแสดงว่านึกว่า
ขอสีทาง
เกาะสีชังไง
เขาใหญ่กอสีชังไม่ใช่นะอันนี้คือเจ้าพ่อเขาใหญ่
อืม
เขาใหญ่ที่โคราชนะคะ
โคราช หรือท่านปลัดจาง
ค่ะ
ก็คือ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคล ก็เราเนี่ยมีความเคารพนับถือแล้วก็บวกถึงกับที่บ้านเราเนี่ยมีความเคารพนับถือ ก็เลยเราก็เลยทำการขออนุญาตสร้างเหรียญท่านขึ้นมา กว่าจะอนุญาตนะก็ใช้เวลานานอย่างที่บอกกันเป็นอุปสรรคมาตลอดระยะเวลานานมากแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์เหรียญเจ้าพ่อเขาใหญ่มาตลอดอ่ะ จนมาเป็นเหรียญที่ท่านเห็นณปัจจุบันเนี่ยแม้กระทั่งข้างหลังเนี่ยทีแรกเลยเราเป็นคนชอบเสือนะ เราก็เลยอยากจะทำเป็นเสือเพ่นแต่สุดท้ายท่านก็บอกว่าให้เอาเป็นช้างแทน
ค่ะ
เพราะว่าเป็นพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ของสัตว์ใหญ่ที่สุดในป่าก็คือช้าง
อืม
และช้างเนี่ยเป็นสัตว์มงคลของคนไทยด้วย เพราะสมัยอดีตเนี่ยช้างเป็นสินค้าส่งออกของประเทศไทย สมัยก่อนเขามีการค้าช้างกันเลยนะ เป็นสินค้าส่งออกเพราะฉะนั้นเนี่ยช้างเนี่ยถือเป็นสัตว์มงคลท่านบอกว่าให้ใช้ช้าง
ค่ะ
เพราะท่านก็ชอบช้างด้วย
อืม
เราก็เลยได้สร้างเนี่ยเจ้าพ่อเขาใหญ่เจ้าพ่อเขาใหญ่โคราชนะกูจะไปเกาะสีชังนะ เจ้าพ่อเขาใหญ่โคราชขึ้นมาเนี่ย
<laughs>
เป็นจำนวนทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย 1,000 เหรียญ
อ๋อ 1,000 เหรียญ
สร้าง1,000 เหรียญ
เป็นเนื้อนวะโลหะมหาชนวนเนื้อเดียว ไม่มีเนื้ออื่นเลยเป็นเนื้อนี้เนื้อเดียว
อืม
1,000 เหรียญ แล้วเราก็ตอกเลขตอกโค้ดไว้เรียบร้อย พิธีกรรมพุทธาภิเษกเนี่ยก็เสกมาที่งาน วัดห้วยเงาะก็เสก
ค่ะ
วัดพระโคะก็เสกแล้วก็ ที่ราชบุรีเขาพาไปเสกหลายที่อ่ะ เราเสกหลายที่แล้วก็เสกเองที่สำนักก็เสก จนถึงล่าสุดก็ยังเสกอยู่ จนเป็นที่แบบ พอละ พอละ พอแล้ว
ได้แล้ว
พอแล้วเราก็เลย พอดีเอาเรื่องของเรื่องเนี่ยเจ้าเป่าเขาอยากให้สมาชิกเช่า
อืม
อืม
เอาเรื่องของเรื่องเนี่ยเอาตรงๆเลยเจ้าเป่าเขาอยากให้สมาชิกเช่าเพราะว่าเขาจะไปขอหวยใหม่
นั่นไง
เอาตรงๆเลยเนี่ยไม่ต้องอ้อมค้อมเพราะว่าเขาให้หวยมาปีหนึ่ง
อ่า
อืม
เขาให้หวยมาปีหนึ่งจริงไง ปีที่ผ่านมาทั้งปีเนี่ยหวยเขาออกมาทั้งปีนะ
ถูก เขาก็ออกวนอยู่งั้นแหละ
อืม
ออกวนอยู่งั้นแหละทั้งปีเลยปีหนึ่งเต็มๆอ่ะใครที่ตามจะรู้เลยว่า หวยเจ้าพ่อเขาใหญ่โคราชเนี่ยที่ให้เจ้าเป่ามาเนี่ยออกปีหนึ่งเต็มๆเลย
อืม
<coughs> จนล่าสุดเนี่ยก็3ตัวตรงทั้งสองตัวล่างก็ด้วยนะ
สองตัวล่าง
ก็คือได้ทั้งบนทั้งล่างเลยก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายแล้วกัน ให้สมาชิกเช่า แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยบอกตรงๆเลยว่าเหรียญเนี่ย
ค่ะ
ตั้งใจจะให้เช่าแพงมาก และเราเตือนสมาชิกไว้ก่อนเลยนะว่าเหรียญเนี่ยต่อไปในวันหน้าแพงแน่ แล้วแพงไม่แพ้ขุนช้างแน่นอน และอาจจะยิ่งกว่าขุนช้างด้วยเพราะมันมีแค่1,000 เหรียญ
ถูก
ขุนช้างมีตั้ง 2,000 กว่ากับ
ค่ะ
3,000 อันนี้มี1,000
อืม
เหรียญ
ค่ะ
แล้วเนื้อนวะโลหะชุดเนี้ยเป็นเนื้อเดียวกับขุนช้างเลย
ใช่แล้ว
ก็คือเอาเนื้อขุนช้างมาทำเลย
ค่ะ
ซึ่ง บางเหรียญเนี่ยยังเป็นออกเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เลยก็มี
อืม
อืม
เหรียญบางเหรียญนี่เนื้อใกล้เคียงเมฆสิทธิ์มาก ปกติเนื้อนวะโลหะมหาชนวนเนี่ยก็ให้เช่าอยู่ที่เหรียญละ 2,500โดยปกตินะแต่เหรียญเนี่ยตอนแรกตั้งใจเนี่ยเจ้าเป่าเขาตั้งใจเช่าเหรียญละ10,000ให้ตั้งใจเช่าเหรียญละ10,000เพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกทุกคนให้รู้เลยว่าวันหน้าเนี่ยถ้าคุณไม่เช่านะ
ใช่
บอกเลยว่าเหรียญเนี่ยอาจจะราคาที่ 10,000 บาทแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเทปเนี่ยเป็นเทปที่เจ้าเป่าเขานำเสนอเขาอยากให้สมาชิกเขาได้เพราะตอนนี้เห็นว่าจองกันมาบานตะเกียงกันหมดแล้ว
ใช่ มีสมาชิกถามมาตลอด
ทั้งที่ยังไม่รู้ราคาด้วย
ถูกต้อง
อืม
ยังไม่รู้ราคาจองกันมาเต็มไปหมดอ่ะ แล้วเจ้าเป่าก็ถามว่าจะเช่าเท่าไหร่ดีเพราะจริงๆอ่ะเราตั้งใจไว้ครั้งแรกเนี่ย เราจะให้เช่าที่ 10,000 บาท เพราะตอนนั้นเราขยับเนื้อนวะโลหะมหาชนวนมาเป็น1 บาท 10,000 หมดแล้ว
อ่าใช่ใช่
ทุกเนื้อเลย
ใช่ใช่
นั่นเนื้อใหม่ๆที่ทำมาตอนนี้ไม่มีด้วยก็มีเนี่ย ที่เป็นเนื้อนวะโลหะมหาชนวนก็จะมีเนื้ออันนี้ ก็คือเจ้าพ่อเขาใหญ่ มีท้าวเวสสุวรรณมีมีดเทศศาสตราป่าไพลี
นวโกฏด้วยไหมอาจารย์
ไอ้มีดเวทสุนีบาทอ่ะแล้วก็
นวโกฏด้วยไหม
อะไรนะ
นวโกฏด้วยป่ะคะ
นวโกฏมีนวโกฏ มีอยู่ 7-8 อย่างที่เป็นเนื้อเนี่ยแล้วก็ต่อไปก็อาจจะไม่มีเนื้อนี้อีกแล้ว
อืม
อืม
เพราะว่าเราอาจจะไม่สร้างเนื้อนี้ขึ้นมาอีกเลย
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเนื้อนวโลหะมหาชนวนเนี่ยขั้นต่ำวันหน้า 10,000 ทุกองค์แน่นอน แต่วันเนี้ย เจ้าเป่าเขานำเสนอเขาก็ถามว่าจะให้เช่าเท่าไหร่แล้วแต่อาจารย์อะไรเนี่ย เราก็บอกไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็เอาให้สมาชิกเช่าได้
อืม
ในราคาที่สมาชิกเช่าได้แล้วกันแต่คงไม่ถูกนะ
ค่ะ
แต่คงไม่
บอกกันนะก็คงไม่ถูกเหมือนทุกครั้งนะทีแรกตั้งใจทำเหรียญเล็ก
ไม่ใหญ่เท่านี้ใช่อาจารย์
ๆทำเป็นเหรียญเม็ดแตงเล็กๆแต่แกมาบอกช่างแกบอกว่าให้ทำใหญ่ๆ
อ๋อไม่แตงเออ อ๋อถ้าไม่เอาด้วยคือพูดง่ายๆคือถ้าเราเชื่อเนี่ยคือท่านมาควบคุมการสร้างทุกขั้นตอนเลย
ใช่คือที่จริงสั่งช่างเราเนี่ยเอาเหรียญเม็ดแตงเล็กๆเพราะมันล้อมเพชรไม่แพง
ต้อง อืม
คือตอนแรกที่อาจารย์ออกแบบคืออาจารย์เอาเป็น
ใช่
เอาเม็ดแตงเล็กๆเล็กๆ
แตงเพื่ออาจารย์จะล้อมเพชรห้อยง่ายๆเล็กๆอย่างนี้ท่านบอกไม่ได้
แต่คราวนี้นี่เขามาบอกช่างบอกแกะใหญ่ๆเลย ช่างก็ไม่มั่นใจนะ
โทรมาหาอาจารย์
ไม่โทรแต่มันก็แกะเลยเหมือนกัน
อ้าวแกะเลย
แกะเลย เหมือนกันมันก็แกะขึ้นมาเสร็จปุ๊บกูไปเห็น เอ้าทำไมมันเลอะเทอะขนาดเนี้ย
อืมอืมอืม
ใหญ่มาก
อ่าเพราะตอนอาจารย์บอกเอาแค่ไม่แตงไม่แตงมันเล็กเนี่ยเออ
ใช่ไหม เอาเล็กๆเพราะกูรู้แล้วชะตากรรมฉันโดนไอ้เป่าล้อมเพชร เอาเล็กๆพอ
เออ
ไม่งั้นเล็กๆก็เป็นแสนที่เจอเหรียญนี้เข้าไปกูว่ามี500,000
หู
และ
น่ะ
อันนี้
และที่สำคัญนะอาจารย์เหรียญนี้บางมาก
ค่าเลี่ยม บางและเบา
อ้าวเพราะอะไร
ใช่
เบานะ
อาจารย์เพราะอาจารย์สร้างวิธีใหม่เหรอหรือไม่ใช่มันเป็นอย่างนี้เองเหรออาจารย์
อาจารย์โชว์ก่อนค่ะ
ไม่มันเป็นอย่างนี้เองแล้วมันเป็นเหรียญที่ใหญ่แล้วก็เบาที่สุดตั้งแต่ทำมาเลย
เออว่ะ
เบาหวิวเลย
บางมากบางและเบามาก
เบาเหมือนกับไม่มีพระเลย
เออ
เดี๋ยวพี่ก๊อฟโชว์นิดหนึ่ง
อันนี้อาจารย์ทำแบบไม่มีหูเหรอครับ
ไม่มีหูหายห่วง
หายห่วง
อ๋อหายห่วง
ทีแรกเอาห่วงด้วยแต่เขาบอกว่าไม่เอาห่วง
อืม
แฝนกูต้องไม่มีห่วงบอกช่างแบบนี้เลย
โอ้ขนลุกเลยจะมาขออย่ามาบอกว่าไม่เอาห่วงด้วย
บอกช่างเลยบอกไม่เอาห่วงแฝนกูต้องไม่มีห่วง
ค่ะ
โอ้ขนลุก
อืม
ทีแรกช่างจะทำเท่าเหรียญหลวงพ่ออินแล้วมีห่วง
เลยเนี่ย อ๋อ
อืมมีห่วงขวางเหมือนกัน
เป็นห่วงขวางเพื่อให้เห็นว่ามันเป็นเหรียญหล่อ
ก็เหมือน หลวงพ่ออินเหมือน
ค่ะ
แต่แกบอกเลยว่าแกไม่เอาห่วงแกบอกแฝนกูต้องไม่มีห่วง
อันนี้ แล้วข้างหลังเป็นช้างนี่คือท่านก็มาบอกว่าข้างหลังเป็นช้างไงอาจารย์
คือข้างหลังเป็นช้างเนี่ยแกมาบอกว่าให้ใส่ช้าง
อ๋อให้ใส่ช้าง
อืม
ใช่แล้วพอเอิญว่าวันที่แกมาบอกอ่ะกูเป็นวันที่กูได้หนังสือราชพิธีช้างหลวงมา
อาจารย์เพิ่งได้หนังสือมาด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
เป็นพอดีเลยกูก็เลยเอาช้างเผือกในหนังสือมาทำเป็นแบบ
อืม อืม
อืม
มาทำเป็นแบบเลย
พูดแต่เบามากนะ
เพราะว่าอย่างตอนแรกคือช่างบอกว่าให้แกะเป็นงวงตวัดขึ้นใช่ไหมอาจารย์
แต่เบา ใช่ เป็นงวตวัดขึ้น
นี่แปลว่า
แกก็บอกไม่เอาไอ้นั่นมันช้างขี้ใช่ป่ะช้างเวลามันขี้
โอ้โหแกบอกกันเลยเหรอ
ไม่เอา
โอ้โห
แกมาบอกช่างบอกไม่เอานะช่างแรกจะทำช้างเป็นงวงชูแบบนี้
งวงชูขึ้นเหมือนมี
อ๋อ
แกบอกไม่เอาไอ้นั่นมันช้างขี้มันไม่ได้ช้างรบ
ดอกบัวอะไรเงี้ย อืม
คือ
ไม่ใช่ช้างเผือก
ถ้าอาจารย์พูดงี้คือทุกขั้นตอนจริงๆนะที่ท่านมาบอกเลยอ่ะ
ใช่ ทีแรกเราก็จะทำเป็นเม็ดไข่ปลาล้อมเป็นเม็ดแบบเม็ดไข่ปลาล้อม
อ่า อ่าอ่าอ่าเคยเห็นเคยเห็นอาจารย์
แกบอกแกไม่เอาไม่เอารูปประคำแกไม่ใส่ เขาบอกเราจะแทนรูปประคำแกไม่เอา
คืออาจารย์จะทำอะไรถ้าเขาไม่ชอบถ้าท่านไม่ชอบท่านมาบอกว่าไม่ใช่ไม่เอาอย่างนี้ไม่
ท่านจะมาบอก
ใช่ไม่เอาเลย
เอาอย่างนี้
อืม
ขนาดว่าจะใส่คำว่ามันตัดสยามในเหรียญยังไม่ให้ใส่เลย
ใช่อาจารย์เพราะถ้าสังเกตอาจารย์จะเขียนมันตะ
ก็ มันตัดสยาม
ใช
ยังไงต้องมี
่ใช่
แกยังไม่ให้ใส่เลย
แกบอกไม่ให้ใส่ด้วยอาจารย์
แกบอกไม่ต้องใส่แกบอกไม่ต้องใส่กูเข้าไปกูบอกกูเอาเท่านี้
อืม อืม
อืม
นี่แปลว่าเหรียญอย่างเงี้ย
จะใส่ยันอ่ะยังไม่ให้ใส่เลย
ใช่ใช่ตอนแรกอาจารย์จะใส่
เออใช่จะถาม
จะ
ยัน
ว่านี่ไม่มียัน
ล้อมยันอ่ะยังไม่ให้ล้อมเลย
นี่แปลว่าทุกขั้นตอนนี่คือท่านมาคุมเองเลย
จะบอกไม่ต้องอ่ะแกบอกว่า อย่างนี้ที่ไม่ให้ใส่ยันแกบอกว่าถ้าใส่ยันไปเพราะมึงเอากูไปใช้
อืม
มึงรอดตายมึงก็บอกว่าคาถาดี
อ่า
ยันตรง
กูไม่ได้ช่วย
ใช่
นี้
มึง อันนี้เลยกูช่วยมึงแน่นอนแกพูดอย่างนี้เลย
ยันก็ไม่มีคาถาก็ไม่มี
กูช่วยมึงแน่นอน
อืม
และถ้าอย่างสมาชิกเช่าไปแล้วมีการบนกล่าวมีอะไรพิเศษไหมคะอาจารย์
แกชอบหมากกับพลูเลย
หมากพลูใช่ไหมอาจารย์
ทุกครั้งเลยเวลาไปเนี่ยย้ำอย่างเดียวว่าหมากพลูก็คือถ้าเราได้ไปเนี่ยก็หมากพลูอ่ะถวายหมากถวายพลูทุกวันพระวันอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
แม้กระทั่งไปเหรียญในคอเราเนี่ย เราก็ถอดมาใส่พานแล้วก็ถวายได้
อ่าถวายผ่าหมากพลูใช่ไหมอาจารย์
ถวายหมากพลูน้ำชาหมากพลูบุหรี่อะไรเงี้ย
อืมอืม
ค่ะยาเส้นอะไรเงี้ย
แล้วก็ผลไม้ยาเส้นอะไรพวกเนี้ย
อืมแล้วก็นอกนั้น
บุหรี่ยาเส้นนะไม่ใช่บุหรี่ที่มึงดูดไปม้วนๆนะ
บุหรี่ยาเส้นสีเขียว
ยาเส้นที่
ยาเส้นอ่ะ
บุหรี่ยาเส้น
ต้องม้วนม้วน
ม้วนๆอ่ะมึงไม่ต้องม้วนก็ได้
และแมวดำเหรออาจารย์ใช่ไหมเหมือนเหมือนผ่านตา
แมวดำ ไม่จะเป็นแมวดำก็ได้แมวดำหายากอะไรก็ได้เป็นยาเส้นอ่ะ
อะไรก็ได้ที่เป็นยาเส้น
อืมอืม
เป็นยาเส้น
แล้วก็นอกนั้นก็แล้วแต่เราจะหมูเห็ดเป็ดไก่ก็แล้วแต่เราแล้ว
แล้วแต่เรา แล้วแต่เรา ลองดูแล้วกันลองดูแล้ว
ลองดูแล้วกัน
ได้ได้
ลองดูแล้วกันลองดู
ได้ค่ะ
แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าสมาชิกที่สนใจเนี่ยรีบเช่านะครับเพราะว่า
ถูกต้อง
ผมมั่นใจเลยว่าไม่นานนี่แหละขึ้นแน่นอนละเหรียญเนี่ยแล้วก็ต่อไปเหรียญเนี่ยจะเป็นตำนานเหมือน
ใช่
เซียนพระถามหลายคนนะเพราะเซียนพระถูกหวยหลายคน
โจซือ
ใช่
จะเป็นเหมือน
กับเจ้าพ่อเขาใหญ่
โจซือจะเหมือนพ่อขุนช้างของอาจารย์เนี่ยราคาเป็น
อืม
ถ้าบอกว่าอันนี้เป็นเทพประจำรายการมาจากสยามก็ใช่นะ
เหรียญเนี่ย พูดแทนพูดอย่างนั้นได้เลย
เพราะเวลา กูทำอะไรทุกครั้งกูเชิญทุกครั้งนะ
อาจารย์เชิญท่านทุกครั้งอืม
เชิญมาทุกครั้ง เพราะว่า กูไปหาว่าน่ะ
อืม
ที่สงขลาเทพา
อืม อืม
ที่ไอ้เป่าก็ไปที่ไป
อ่
อืมอืมค่ะ
ถ่าย แกยังตามไปเลย
ที่อาจารย์ดำน้ำไปเอาเหล็กเพชรหน้าทั่ง
ที่ไปเอาเพชรหน้าทั่งอ่ะแกยังตามไปเลย
อ่าเพชรหน้าทั่ง
เอานั่นเข้าป่านั่นเขาตามไป
แกยังตามไปเลย
โอ้โห
ใช่
ไปป่าไหนแกก็ตามไปหมดอ่ะ
ขนลุกเลย
ก็ยังไงก็ฝากเอาไว้สำหรับคนที่ติดตามรายการมันตสยามถ้ามีอะไรไม่สบายใจ
อืม
ในเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยปรึกษาเพจทุกเพจ
อืม
ค่ะ
ได้เลย
เพราะถ้าเพจแก้ไม่
ใช่แล้ว
หรือถ้าไม่มั่นใจในเรื่องการใช้วัตถุมงคลอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ได้
ก็ถามเพจ หรือถ้าเกิดว่าเป็นคนใหม่มาดูเลยเนี่ยอย่าเพิ่งเช่าใดๆทั้งสิ้น
ไปลองก่อน
อืม
คุยกับเพจก่อน
ไปศึกษาก่อนอืม
ไม่ใช่ว่ากูมีตังค์แล้วอยากเช่าอะไรเงี้ยมึงอย่าเพิ่งบ้าพลังกู
อืม อืม
ใช่
ไม่ได้เป็นมาตรการแบบนั้น
ถูกถูก
อืมอืม
มึงปรึกษาเพจก่อนว่าควรจะต้องปรับแก้จุดไหน
ถูก
วัตถุมงคลที่มึงอยากได้มันอาจจะไม่ใช่ตรงประเด็นที่ช่วยมึงได้รวดเร็วก็ได้
ใช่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 
ไอ้วัตถุมงคลที่มึงอยากได้มันอาจจะเป็นวัตถุมงคลราคาแพงแต่ไอ้วัตถุมงคลที่ช่วยมึงอาจจะเป็นวัตถุมงคลราคา
ใช่แล้ว
ราคา
ถูก
ถูกก็ได้
ถูกอืม
ต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามึง มารายการมาตัดสยามเพื่อความอยากรอด
อืม
ก็อย่ารั้น
อืม
ฟังเพ
ค่ะ
อืม
จว่ายังไงก็ตามนั้นเลย
อืม
ส่วนวัตถุมงคลที่เราอยากได้เอาไปเช่าเก็บไว้บูชาหวังอนาคตหรือสะสมอะไรเนี่ยก็แล้วแต่
อืม